มันเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของฉัน แม่ พ่อ และฉันเราต่างอยู่ที่ศาล พวกเขากำลังจะหย่ากัน แม่ฟ้องหย่าเพื่อเอาสมบัติครึ่งหนึ่งของพ่อไปและไปมีผู้ชายคนใหม่ แม่ทำแบบนั้นได้ยังไง พวกลูกขุนต่างซุบซิบแล้วชี้ไปที่พ่อ ใช่ เขาพิเศษ เขาเป็นโรคที่พบได้ยาก เมื่ออายุ สิบสาม ปี พ่ออยู่เจริญเติบโตและเขาดูเหมือนวัยรุ่นตลอดชีวิตของเขา เพื่อลืมฝันร้ายนี้เราย้ายไปอยู่ที่อื่น แม้จะโดนแม่ฟ้องเอาทรัพย์สินไปมากมาย แต่พ่อยังคงประสบความสำเร็จในธุรกิจ พ่อเจ๋งที่สุด ฉันย้ายเข้าโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่เด่นเรื่องวรรณกรรม แน่นอนว่าในวันแรกของฉันที่โรงเรียน ครูคนหนึ่งคิดว่าพ่อเป็นเพื่อนนักเรียนชายของฉัน เธอตะโกนใส่เราคิดว่าเรากำลังหนีเรียน วันต่อมาพ่ออยากทำให้ฉันดีใจ มันใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้ว เขาจึงได้นำต้นคริสต์มาสที่ตกแต่งอย่างสวยงามมาตั้งในโรงเรียน มันสวยงามมาก และเมื่อครูแอมเบอร์เห็นพ่อพร้อมกับต้นคริสต์มาส เธอเข้าใจทุกอย่างทันที และขอโทษเรื่องเหตุการณ์เมื่อวาน แน่นอนว่าพ่อแสนดีของฉันไม่คิดมาก และยังคุยต่อกับเธออย่างสนุกสนาน พ่อไม่เคยคิดอาฆาตใคร ถือว่าคุณโชคดีแอมเบอร์ มื้อเย็นวันคริสต์มาสใกล้เข้ามาแล้ว พ่อได้เชิญแขกคนหนึ่งมาด้วย แต่ไม่ได้บอกว่าใคร ฉันตัดสินใจโชว์ฝีมือและทำอาหารจานเด็ดแฮม มันจะเป็นค่ำคืนที่สวยงาม แต่ฉันคิดไม่ถึงจริงๆว่าแขกของเราจะเป็นแอมเบอร์ ผู้มาพร้อมกับแฮมในมือ นี่มันเป็นเรื่องตลกชัดๆ พ่อกับเธอสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันอยากทำให้พ่อดีใจจึงเลือกทำแฮม แต่เขากลับชิมของแอมเบอร์ก่อน และยังชมเธออีกด้วย ค่ำคืนนั้นถูกทำลายลง แต่ของขวัญทำให้ฉันยิ้มได้ ที่หน้าเตาผิง พ่อให้ของขวัญฉันเป็นปากกาพาร์เกอร์สุดหรูราคาแพงที่ฉันแอบอยากได้มานานแล้ว สุดยอดไปเลย ส่วนแอมเบอร์ พ่อชวนเธอไปคอนเสิร์ต ไม่นะ มันดูเหมือนเดทจริงจังเลย แล้วพ่อก็ไปคอนเสิร์ตกับแอมเบอร์ และไม่ได้กลับมาในคืนนั้น เขาพักกับแอมเบอร์เหรอเนี่ย ในเช้าวันต่อมาพ่อกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วไปส่งฉันที่โรงเรียน แอมเบอร์รอเราอยู่ที่จอดรถ เธอเอานาฬิกาของพ่อมาคืน มันชัดเจนแล้ว ฉันเข้าห้องเรียนไปอย่างเซ็งๆ เมื่อฉันถึงห้อง ทุกคนต่างหัวเราะ มีภาพวาดของแอมเบอร์กับพ่ออยู่เต็มกระดาน และตัวหนังสือเขียนว่าครูแอมเบอร์รักกับเด็กหนุ่ม ทุกคนที่โรงเรียนรู้ เพราะต้องประชุมผู้ปกครองและทำงานด้วย พ่อใช้เวลากับฉันน้อยมาก และในที่สุดวันสำคัญของฉันกับพ่อก็มาถึง เรามักจะไปเดินห้าง ดูหนัง ช้อปปิ้ง และเล่นสนุกแค่พ่อกับฉัน เราไปร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่งด้วยกัน ฉันเลือกเสื้อผ้ามากมายและเข้าห้องลอง แต่เมื่อออกมาพ่อกลับไม่อยู่ ฉันกลัวมาก แต่ไม่กี่นาทีต่อมาเขากลับมาพร้อมกับลูกแมวในอ้อมแขน ฉันไม่คิดฝันเลย แต่แน่นอนสิ ของขวัญนี้ไม่ใช่ของฉัน เจ้าตัวฟูนี้เป็นของแอมเบอร์ ฉันเริ่มเกลียดเธอแล้ว ฉันพยายามบอกพ่อว่าพวกเขาไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย แต่พ่อไม่สนใจ แอมเบอร์นี่ แอมเบอร์นั่น เธอเข้ามาแทรกระหว่างครอบครัวของเรา โดยไม่ถามฉันสักคำ พ่อบอกว่าเธอสมบูรณ์แบบ ไม่ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เธอเปิดประตูออกมาแต่งตัวจัดเต็ม พวกเขากำลังจะไปกินข้าวด้วยกัน ฉันแกล้งทำเป็นเด็กดีและเสนอเฝ้าลูกแมวให้ระหว่างพวกเขาออกไปข้างนอก เพราะฉันมีแผนในใจ ทันทีที่พวกเขาจากไป ฉันเริ่มดูรอบตัว และแล้วเจ้าขนฟูก็เริ่มร้อง มันเริ่มหิว ฉันจึงหาอาหารให้มันและเปิดตู้ดู แต่ฉันกลับพบกับกล่องใบหนึ่ง มันเต็มไปด้วยใบแจ้งหนี้ ว้าว สาว perfect คนนี้กำลังจมอยู่ในหนี้ ฉันทำตัวเป็นนักสืบแล้วเดินเข้าห้องนอนของเธอ มันมีแล็ปท็อปอยู่ข้างเตียงเธอ ฉันได้พบกับอะไรที่น่าสนใจในนั้น บิงโก มันเป็นข้อความของแอมเบอร์ที่ขอเงินจากเพื่อนของเธอ และนี่มันอะไรกัน เว็บไซต์บริษัทของพ่อนี่ ฉันได้ยินเสียงรถยนต์เข้ามาใกล้ แต่เมื่อประตูเปิดออก ฉันพบกับแอมเบอร์ พ่อมีประชุมด่วน ฉันไม่รู้ว่าใครรู้สึกแย่กว่ากัน ฉันหรือเธอ แต่แอมเบอร์พยายามปฏิบัติกับฉันอย่างดี เธอพาฉันไปส่งที่บ้าน เธอพูดไม่หยุดระหว่างทาง เธอพูดนั่นพูดนี่แล้วเธอก็บอกฉันว่าเธอรักพ่อของฉัน ฉันไม่เชื่อ เธอมันจอมโกหก ฉันบอกเธอแล้ววิ่งหนีไป ฉันขยะแขยงมาก ฉันคิดมากทั้งคืน และไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหน เช้าวันต่อมา ฉันตื่นมาพร้อมกับกลิ่นแพนเค้กหอมๆ ฉันวิ่งไปห้องครัวทั้งชุดนอน ฉันไม่เห็นพ่อมีความสุขขนาดนี้มานานแล้ว ฉันถามพ่อว่ากลับมาเมื่อไหร่ พ่อกลับบอกว่าเมื่อวานเขาไม่ได้กลับมาที่บ้านและใช้เวลากับแอมเบอร์ทั้งคืน แล้วฉันก็ระเบิด ฉันบอกพ่อว่าเธอเพียงต้องการเงินจากพ่อ ฉันอยากบอกพ่อเรื่องหนี้ของเธอ แต่พ่อกลับตัดบทฉันเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นพ่อโกรธขนาดนี้ พ่อบอกว่าเข้าใจที่ฉันกู่เรื่องขึ้นมาเพราะน้อยใจ และฉันไม่ควรยุ่งเรื่องผู้ใหญ่ที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แต่พ่อคะ แล้วเรื่อง แต่พ่อเหมือนมีสติมากขึ้น และเริ่มพูดอย่างใจเย็น แต่ฉันไม่ยอม ฉันพยายามบอกพ่อว่าเธอหลอกพ่อ ขณะที่กำลังจะพูดเรื่องข้อความ พ่อก็บอกฉันและแอมเบอร์ต้องรู้จักกันมากขึ้น และเราจะไปเล่นเพนบอลด้วยกันได้เลย เราพบกับแฟนเก่าของแอมเบอร์ที่นั่น เธอหน้าเสียเลย แฟนเก่าของเธอพยายามจะหาเรื่องพ่อ บอกว่าพ่อเป็นเด็กน้อย แอมเบอร์ไม่ยอม ตอบกลับเขาจนหน้าเสียและจากไป ณ ขณะหนึ่งฉันเกือบจะชื่นชมเธอ แต่แล้วก็นึกถึงเรื่องข้อความ ขณะเล่น ฉันยิงใส่หัวของแอมเบอร์โดยไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ แต่เธอขอตัวทันที และบอกว่ามีสอนพิเศษ เราหยุดเล่นเพราะพ่ออารมณ์ไม่ดี ฉันรู้สึกผิดและพยายามขอโทษ แต่พ่อขัดฉัน แล้วบอกว่าผิดหวังในตัวฉันมาก ฉันเสียใจมากเช่นกัน วันต่อมาฉันอารมณ์เสียไปเรียน แต่แล้วพวกเพื่อนห้องเดียวกันก็มาหาเรื่องฉัน บอกว่าฉันได้เกรดดีเพราะครูเอ็นดูฉันเป็นพิเศษ จะบ้าหรือไง พวกเธอคิดแบบนี้ได้ยังไง ฉันรับไม่ได้ แล้ววิ่งหลบไป แล้วฉันก็ได้ยินเสียงคนตะโกนในห้องครูปกครอง เป็นแอมเบอร์ที่กำลังถูกดุเรื่องข่าว แล้วเธอก็วิ่งออกมาทางน้ำตา ฉันไม่สงสารเธอสักนิด เธอเดินมาหาฉัน และขอสงบศึกกับฉันเพื่อพ่ออย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์ วันเกิดของพ่อกำลังจะถึงในอีกหนึ่งอาทิตย์ และแอมเบอร์อยากจัดงานเซอร์ไพรส์พ่อที่บ้านของเธอ เธออยากให้ฉันกับพ่อไป ฉันไม่อยากยุ่งกับเธอ แต่มันเป็นโอกาสดีที่ฉันจะได้โชว์ข้อความให้พ่อดู ฉันจึงตอบตกลง หนึ่งวันก่อนวันเกิดของพ่อ ฉันเตรียมของขวัญพิเศษให้พ่อเป็นกลอนบทหนึ่ง พ่อใจอ่อนและฉันบอกพ่อว่าอยากขอโทษแอมเบอร์ เขาดูดีใจมาก มันเป็นงานเซอร์ไพรส์ที่ใหญ่มาก แอมเบอร์ชวนทั้งเพื่อนของพ่อและเธอ เธอรู้จักพวกเขาเมื่อไหร่ ขณะที่ทุกคนกำลังสนุก ฉันแอบออกไปหาแล็ปท็อปของแอมเบอร์ และฉันพบมัน แล้วกำลังจะหนีออกไป ก็เจอเข้ากับแอมเบอร์ เธอเห็นแล็ปท็อปในมือฉันก็เริ่มโวยวายว่าฉันไม่ควรแอบเข้าไปในห้องของใคร แล้วพ่อวิ่งมาหาเรา ฉันรีบเปิดข้อความให้พ่อดูทันที ให้พ่อรู้ว่าเธอแค่ต้องการเงินจากพ่อ แอมเบอร์ได้ยินก็หน้าเสียมาก เธอสารภาพเรื่องหนี้และบอกว่าไม่อยากเอาพ่อเข้าไปเกี่ยวเรื่องพวกนี้ เธอสามารถจัดการทุกอย่างเองได้ แน่นอนล่ะ เราเชื่อเธอได้ ฮะ แต่พ่อกลับบอกว่าเชื่อเธอ และไม่คิดจะดูข้อความพวกนั้น พ่อบอกว่าแอมเบอร์กำลังลำบาก พ่อพูดกับฉันอย่างเย็นชา ฉันรับไม่ได้แล้ววิ่งหนีจากไป ฉันเกลียดแอมเบอร์ แม้แต่ที่บ้านฉันหลบหน้าเธอไม่ได้เลย พ่อขึ้นหน้าจอคอมเป็นรูปพวกเขา ฉันต้องทำอะไรบางอย่าง แล้วฉันก็คิดได้ มันอาจจะเลวร้าย แต่ฉันจะแอบปล่อยภาพพ่อกับแอมเบอร์จูบกันออกไปโดยไม่แสดงตัวตน ให้คนอื่นคิดว่าแอมเบอร์แอบมีความสัมพันธ์กับนักเรียน ไม่มีใครรับเรื่องแบบนี้ได้ แอมเบอร์ต้องโดนทำโทษ หนูต้องใช้จุดอ่อนของพ่อค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เช้าวันต่อมา ฉันรู้สึกไม่ดีและมาโรงเรียนแต่เช้า มันเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ผู้คนทั่วเมืองเห็นรูปนั้น และตำรวจกำลังมา เธอจะโดนจับเข้าคุกจริงเหรอ ทันใดนั้นพ่อปรากฏตัวออกมา พ่อถามทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้น ตำรวจกำลังพาตัวแอมเบอร์ไป ฉันไม่กล้ามองตาเธอเลย พ่อยังคงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะที่เรากำลังรอแอมเบอร์ที่สถานีตำรวจ พ่อกำลังช็อกจากการเห็นข่าวแอมเบอร์มีความสัมพันธ์กับเด็ก พ่อไม่กล้าเชื่อว่าจะมีคนกล้าโหดร้ายกับพวกเขาเช่นนี้ ฉันได้แต่นิ่งเงียบ ไม่นานแอมเบอร์ก็ถูกปล่อยตัว ตำรวจบอกว่าเธอสามารถแจ้งความกลับได้ แต่เธอปฏิเสธ เธอรู้ว่าฉันเป็นคนทำ ฉันกลัวว่าเธอจะบอกพ่อ แต่เธอไม่ได้ทำ เธอกลับขอเลิกกับพ่อ และจากไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นพ่อพยายามโทรหาเธอและไปพบเธอที่บ้าน แต่เธอไม่สนใจเขา พ่อเริ่มเศร้าเพราะฉันทั้งนั้น พ่ออาจจะเริ่มหลงรักเธอแล้วจริงๆ ฉันนึกถึงเรื่องข้อความพวกนั้น แล้วก็ได้รู้ความจริงว่าแอมเบอร์ไม่ได้ต้องการเงิน แม่ของเธอต่างหากที่ต้องรับการผ่าตัดที่แพงมาก และเธอได้กู้เงินแล้วเมื่อเจอพ่อ แสดงว่าความรู้สึกของเธอที่มีให้พ่อนั้นจริงใจใช่ไหม ฉันพยายามหาแอมเบอร์ที่โรงเรียนเพื่อขอโทษ แต่ข่าวนั้นร้ายแรงมากจนเธอโดนไล่ออก ฉันทำใจบอกความจริงกับพ่อ ว่าฉันเป็นคนสร้างเรื่องและทำให้แอมเบอร์จากพ่อไปเอง ฉันไม่เคยพูดความจริงมากขนาดนี้มาก่อน พ่อตกใจมาก แต่พ่อก็ให้อภัยฉันทันที พ่อโทรหาพี่สาวของแอมเบอร์และได้รู้ว่าเธอกำลังจะบินไปซีแอตเทิล เธอกำลังจะบินวันนี้ เราจึงรีบไปที่สนามบิน อีกห้านาทีเธอจะขึ้นเครื่อง แต่เราไปทัน แอมเบอร์ได้ยินเราเรียกชื่อเธอ เธอทิ้งตั๋วแล้ววิ่งเข้าสู่อ้อมกอดของพ่อทันที แล้วพวกเขาก็กอดฉัน แล้วฉันก็เข้าใจว่าเธอไม่ใช่ศัตรูของฉัน ฉันพยายามจะปกป้องพ่อเพราะน้อยใจ แล้วเราก็อยู่ด้วยกันนับจากนั้น แอมเบอร์กับฉันเข้ากันได้ดีมาก เราต่างรักแมว แฮม และพ่อ ช่างดีจริงๆ ใช่ไหมเจ้าขนฟู
ไง ฉันจูลี่ ฉันอายุ สิบเจ็ด ปี คุณเคยรู้สึกแย่ทันทีที่พบใครสักคนบ้างหรือเปล่า เหมือนกับว่าคุณจะต้องวิ่งหนีจากคนคนนั้น มันอาจฟังดูแปลกๆนะ แต่ฉันเคยล่ะ มาดูวิดีโอนี้จนจบเพื่อค้นพบว่าคุณครูหนิมๆคนหนึ่งจะซ่อนอะไรเอาไว้บ้าง เรื่องมันเริ่มขึ้นจากความจริงที่ว่าสายตาของฉันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และแม่ตัดสินใจว่าฉันควรเรียนที่บ้านดีกว่า แต่อย่าคิดนะว่ามันจะทำให้ฉันสันโดษและไร้เพื่อนน่ะ เพราะว่าฉันมีเพื่อนผู้หญิงกลุ่มใหญ่ที่พวกเราคบกันมาตั้งแต่ยังเด็ก พวกเราชอบออกไปเที่ยวด้วยกันและค้างคืนด้วยกัน ฉันเลยไม่รู้สึกเหงา แม้แต่กับการเรียนฉัน ฉันก็ไม่เคยมีปัญหาและเรียนด้วยตัวคนเดียวมาโดยตลอด แต่เมื่อเรียนไปถึงขั้นสูงๆ แม่ฉันก็ตัดสินใจว่าฉันเรียนเองไม่ไหวแล้ว แม่ฉันต้องการให้ฉันได้เข้าเรียนในมหาลัยดีๆ เธอจึงจ้างติวเตอร์วิชาคณิตมา ฉันไม่ชอบคุณครูซาตั้งแต่แรกพบ เขาดูวิตกกังวลและตัวซีดเซียว แถมชอบอธิบายเรื่องต่างๆเสียงต่ำๆ เวลาแม่ฉันเดินผ่านพวกเรา ตัวเขาจะกระตุกแถมแก้มยังแดงขึ้นมาอีกด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็เป็นแค่คุณครูหน้าเบื่อคนหนึ่งที่สอนให้ฉันทำข้อสอบผ่านเท่านั้น คุณเคยไม่ชอบขี้หน้าใครตั้งแต่แรกเห็นไหม เกือบทุกครั้งหลังเลิกเรียน ฉันเอาแต่บอกให้แม่ไล่ครูซาร์ดออก และเอาเขาออกจากบ้านไป แต่เธอพูดอยู่นั่นแหละว่าฉันจะต้องตั้งใจเรียนให้ดี ถ้าอยากจะสอบผ่านและได้เข้าไปเรียนในมหาลัย เพราะการศึกษานั้นสำคัญมากๆ เธอบอกอยู่ตลอดว่าเธอไม่มีโอกาสได้เรียนจบมหาลัยมาก่อน เธอจึงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันจะได้ไม่ลงเอยแบบเธอ แน่นอนฉันเห็นด้วยกับแม่ การศึกษานั้นสำคัญมาก แต่คุณครูน่ารังเกียจพันนี้ทำให้ฉันขนหัวลุก และแม่เองก็ทำตัวแปลกๆด้วย ฉันเคยออกไปวิ่งในสวนใกล้บ้านครั้งหนึ่ง แล้วลืมเอาขวดน้ำไปด้วย ฉันจึงกลับมาบ้าน ขณะที่ฉันกำลังจะถึงบ้านนั้น ฉันก็เห็นบางอย่างไกลๆที่ทำเอาฉันอยากลบความทรงจำออกจากหัวตลอดไป แม่ฉันกำลังจูบกับครูซอสอยู่ เขาเข้าไปในรถและขับจากไป ฉันไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แม่ฉันและครูซอสเหรอ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ความคิดแรกที่แวบมาในหัวคือ ฉันอยากตรงไปถามแม่ในทุกๆเรื่อง แต่ฉันก็ไม่ได้ทำ ฉันตัดสินใจจะไม่บอกแม่เรื่องอะไรเลย และเริ่มเฝ้าสังเกตพวกเขา ฉันแค่ไม่อยากเชื่อเท่านั้นว่าแม่ฉันกำลังเดทกับครูคณิตหน้าแขยงคนนั้น ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าพวกเขาจริงจังกันแค่ไหน ฉันเริ่มให้ความสนใจซาร์และแม่ฉันมากขึ้น และฉันก็เริ่มจับได้ ว่าเมื่อฉันออกจากบ้าน พวกเขาก็จะมาพบกันทันที และใช้เวลาสวีทกันเหมือนกับนกพิราบคู่รัก แต่พอฉันอยู่บ้านและกำลังเรียนอยู่ พวกเขาทำเหมือนไม่รู้จักกัน มันทำให้ฉันรู้สึกโกรธมากๆ ฉันอยากบอกพวกเขาซึ่งซึ่งหน้า แต่พอคิดถึงแม่ ฉันก็ต้องหยุดลง ฉันเข้าใจว่าหลังพ่อจากพวกเราไป แม่ก็อยากเริ่มความสัมพันธ์ใหม่และอยากถูกรักอีกครั้ง แต่คุณครูคนนี้น่าสงสัย ฉันเลยอยากจะทดสอบเขาดู เขาอาจจะไม่ใช่คนแบบที่เขาพูดมาก็เป็นได้ ฉันจึงมีแผนดังนี้ ฉันจะสวมชุดว่าวิวล่อเขา ระหว่างที่เขาสอนอยู่ และแม่ของฉันก็ออกไปซื้อของที่ตลาด ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเลย ฉันลองทุกๆหนทางที่จะเข้าถึงคุณครูแล้ว ทั้งยั่วเขาก็แล้ว แต่เขาไม่ได้หลงกลกับการยั่วของฉัน หรือแม้แต่กลัวฉันเลยสักนิด พอฉันนั่งลงใกล้เขา เขาก็รีบนั่งห่างออกไปทันที และซับเหงื่อบนหน้าผากตัวเอง ฉันเห็นได้ว่าเขากำลังวิตก และคอยเอาแต่มองนาฬิกาตัวเอง ไม่ยอมหันมามองฉัน พอฉันเห็นว่าการยั่วของฉันไม่ได้ผล ฉันจึงตัดสินใจตามเขาไป เพื่อดูว่าเขาทำอะไรอยู่นอกบ้านของเรากันแน่ แต่หลังจากสังเกตท่าทีของซาสไปหลายๆวันแล้ว โชคร้ายที่ฉันไม่เห็นอะไรน่าสงสัยเลย นอกจากตัวฉันแล้ว เขายังเป็นติวเตอร์ให้กับอีกหลายๆครอบครัวด้วย และหลังจากเลิกงานเขาก็ไปซื้อของ ไม่ก็กลับบ้าน แค่นั้นเอง ฉันรู้สึกผิดหวังมาก ฉันยอมแพ้แล้ว และกำลังจะไปบอกแม่ตรงๆซึ่งหน้า ฉันเตรียมคำพูดเอาไว้แล้ว ว่าพวกเขาเป็นคู่ที่แย่ขนาดไหน และทำไมฉันถึงไม่อยากให้พวกเขาเดทกัน แต่พอฉันลงมาชั้นล่างแล้ว แม่ก็บอกว่าแม่มีเรื่องจะเซอร์ไพรส์ ตอนแรกฉันรู้สึกดีใจมาก แต่แล้วเมื่อแม่ฉันขยับตัว ด้านหลังของเธอก็ปรากฏครูคนนั้น ที่โบกมือมาอย่างอึดอัดให้ฉัน ตอนนี้ฉันไม่เข้าใจแล้วจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น เซอร์ไพรส์ของแม่ทำให้ฉันตกใจมาก แต่แม่กลับพูดอย่างมีความสุขว่าตั้งแต่วันนี้ไปเขาจะมาอาศัยอยู่กับพวกเรา นี่เป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้ว ฉันหันหลังและปิดประตูห้องเสียงดังปัง ถ้าเป็นคุณ คุณจะรู้สึกอย่างไรถ้าแฟนใหม่ของแม่ คนที่คุณแทบไม่รู้จักเลย จู่ๆก็โผล่มาในบ้านล่ะ ฉันโกรธแม่เอามากๆ เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ทำแบบนี้มันไม่แฟร์เลย พวกเราบอกอะไรกันและกันทุกเรื่องตลอด ทำไมเธอไม่บอกฉันตั้งแต่แรกล่ะ ฉันไม่ยอมให้เธอเข้ามาในห้อง และฉันเตรียมประท้วงเอาไว้แล้วว่าจะไม่ยอมเรียนต่อกับครูซาร์อีก แค่ฉันเห็นเขาในห้องน้ำหรือในห้องโถง ก็ทำฉันโมโหแล้ว ฉันจึงนั่งอยู่แต่ในห้องตัวเองกว่าหลายวัน และไม่ยอมออกไปเลย นี่คือโลกของฉันที่ที่ทุกอย่างมันเคยดี ถ้าฉันอยู่ในนี้ ฉันก็ไม่ต้องเผชิญหน้ากับซาร์ฉันมั่นใจว่ามีบางอย่างแปลกๆ แต่ก็พูดไม่ถูกว่ามันคืออะไร ในที่สุดฉันก็ยอมรับกับความจริงที่ว่า ตอนนี้บ้านของเรามีสมาชิกใหม่เพิ่มมาแล้ว ฉันยังคงไม่ชอบเขาอยู่ดี และเมินเขาอยู่เสมอๆ เพราะว่างานของเขาทำให้เขามักไม่ค่อยอยู่บ้าน ฉันเลยทนได้บ้าง เวลาเขาอยู่บ้าน เขาก็จะทำความสะอาด ทำอาหาร และพยายามทำตัวดี ในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นคนแปลกมากเช่นกัน เขาไม่ค่อยมีข้าวของของตัวเอง อย่างกับว่าเตรียมพร้อมจะย้ายทุกเมื่อ แต่แม่ของฉันกลับมีความสุขมาก และมองเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความรัก ทำเอาฉันใจสลาย ไม่นานนัก ฉันก็รู้ว่าทำไมเขาถึงทำตัวแบบนี้ มีครั้งหนึ่งที่ฉันไปนอนค้างบ้านเพื่อนในปาร์ตี้วันเกิดของเธอ พวกเราเล่นสนุกกัน และเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันที่ฉันอารมณ์ดีจริงๆ แต่พอฉันกลับมาถึงบ้านในตอนเช้า ฉันก็สังเกตเห็นว่ารถของครูซาร์ดไม่อยู่แล้ว ประตูของบ้านเปิดออก และแม่ของฉันก็ไม่อยู่ในบ้านเลย ฉันรู้สึกกลัว ฉันรีบวิ่งเข้าไปในบ้านและเรียกหา มองหาแม่ของฉัน เมื่อฉันไปถึงห้องของเธอ ฉันก็เจอเธอถูกมัดไว้กับเก้าอี้และสลบอยู่ แม่จ๋า ฉันเริ่มแก้มัดให้เธอ เรียกรถพยาบาล และพวกเราก็ออกไป แม่ฉันแทบไม่หายใจเลย ฉันเป็นกังวลเอาเสียมากๆ และกลัวที่จะเสียเธอไป ฉันนั่งอยู่ตรงระเบียงทางเดิน และมองไม่เห็นทุกอย่างรอบตัวเลย หมอกำลังจะออกมาเพื่อบอกฉันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ณ ตอนนี้ ฉันลืมแม้กระทั่งเรื่องซาร์ดและไม่ได้คิดเลยว่าเขาหายไปไหน จนกระทั่งคุณหมอออกมาและบอกว่าแม่ฉันรับประทานยานอนหลับผสมแอลกอฮอล์เกินขนาด และเธอจะต้องพักอยู่บ้านเป็นเวลาสักพัก เขาเตือนฉันว่าถ้ามีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้ง เรื่องอาจจะไม่จบลงด้วยดี และเธอโชคดีที่ฉันพบเธอทันเวลาพอดี แม่ฉันไม่มีทางทำอะไรแบบนี้แน่ ฉันจึงเริ่มสงสัยว่าซาร์จะมีส่วนเกี่ยวข้อง เมื่อพวกเรากลับถึงบ้าน ฉันเริ่มถามแม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เธออ่อนแรงมาก และจำอะไรไม่ได้เลย นอกเสียจากว่าตอนนั้นเธอกำลังทานมื้อเย็นด้วยกันกับซาร์ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี เขาจูบเธอ พวกเขาดื่มไวน์ ดูเหมือนว่าเขาจะแอบใช้ยากล่อมประสาท เพื่อให้มั่นใจเขาจึงมัดเธอ ฉันแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าแม่ฉันจะโดนทำอะไรแบบนี้ จากนั้นฉันก็จำได้ว่าบ้านของพวกเรามีกล้องวงจรปิดอยู่ข้างถนนด้านนอกบ้าน ฉันจึงสามารถดูได้ว่าเขาทำอะไรบ้าง พอฉันเห็นบันทึกวิดีโอแล้ว ฉันก็โมโหมาก ระหว่างที่แม่ฉันกำลังนอนสลบอยู่ เขากวาดเอาเพชรพลอย เงิน และเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกเราไป เขาปล้นพวกเราไป ฉันโมโหจริงๆ ทีนี้ฉันก็รู้แล้วว่าเวลาเขาทำตัวแปลกๆ และทำความสะอาดไปทุกที่นั้น เขาแค่กำลังดูทำเลพื้นที่อยู่เท่านั้นเอง กลายเป็นว่าในคืนนั้น เขาได้ปล้นผู้หญิงอีกหลายคนเช่นกัน ดังนั้นวันถัดมาเราจึงแจ้งความกับตำรวจ และตำรวจก็ออกหมายจับเขา แม่ฉันหดหู่เอามากๆ เพราะตอนนี้มันยิ่งยากสำหรับเธอขึ้นไปอีก ที่จะเปิดใจให้ใครสักคนและตามหารัก ฉันพยายามช่วยเธอในทุกทางที่ฉันช่วยได้ และคอยอยู่ข้างเธอเสมอๆ ตัวฉันแทบระเบิดด้วยความโกรธเมื่อคิดถึงไอ้ตัวประหลาดนั่น ฉันอยากให้มันโดนจับและลงโทษซะ สักวันหนึ่งมันจะต้องโดน ซาร์ไม่ได้คิดทุกอย่างให้รอบคอบ ดังนั้นตำรวจจึงสืบหาเขาจากกล้องวงจรปิดและวาดภาพสเก็ตได้ แม่ฉันและฉันพยายามอธิบายหน้าตาเขาให้ตรงกับความจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้ พวกเราให้ของทั้งหมดของเขาแก่ตำรวจ และหวังว่าความยุติธรรมจะเป็นฝ่ายชนะ แม่ฉันและฉันเกือบจะลืมมันไปแล้ว และแม่ฉันก็รู้สึกดีขึ้น พวกเราไม่มองหาติวเตอร์อีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่เพราะกลัวนะ แต่เป็นเพราะว่าฉันคิดว่าฉันเรียนเองได้ต่างหาก ถ้าคุณเคยเจอกับนักต้มตุ๋นแล้วก็บอกพวกเราในคอมเมนต์หน่อยสิ กดติดตามช anel ของเรา กดไลค์ และระวังกันด้วยล่ะ เจอกันนะ